สบายดีทุกคน บรรยากาศยามค่ายแลงๆอยู่ที่เมืองหัวเมืองหรือว่าเมืองเปิ้นนั่นเองเนาะ เป็นอีกหนึ่งตัวเมืองของแขวงหัวพันนั่นเองเนาะ บรรยากาศยามค่ายแลงๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านย่างไป อ่า ตลาดเมืองของเพิ่นเนาะว่ามีหยังขายแหน่แล้วมีภาพบรรยากาศเป็นแนวใด เมืองหัวเมืองนี่ก็เป็นชื่อใหม่เนาะ เพราะว่าชื่อเก่าแม่นเมืองเปิ้นนั่นเองเนาะ ข้าพเจ้าไป search ใน Google Map เนาะ บ่เห็นเนาะเมืองหัวเมือง ก็เลยเอ้า คือแปลกๆ อ๋อ แล้วไปเห็นเอกสารอันตัวหนึ่งเนาะ อ่า ที่เพิ่นมีการแชร์กันเอาไว้ อ๋อ ก็เลยว่าเข้าใจเนาะว่าชื่อใหม่หั้นแม่นเมืองหัวเมือง แต่ว่าชื่อเก่าหั้นเมืองเปิ้นนั่นเองเนาะ นี่คือบรรยากาศยามค่ายแลงๆ อยู่บริเวณ อ่า เอิ้นว่าเครื่อง ครึ่งตัวเมืองของเพิ่นเลยแหละเนาะ หรือว่าใจกลางเทศบาลเมืองของเพิ่นนั่นเอง นี่ อันนี้จะแม่นเป็นตลาด นี่ทุกคน ตลาดชุมชน ตลาด อ่า เทศบาลเมืองหั้นเนาะ บ่บ่แม่นตลาดชุมชนเนาะ ตลาดเทศบาลเมืองของเพิ่นเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งว่ามีหยังขาย มีหยังกินในยาม อ่า ค่ายแลงๆแบบนี้เนาะ ข้าพเจ้าก็มาฮอดตั้งแต่ตอนสามโมงเนาะ เมื่อยแรง ขับรถมาตั้งแต่หนอง อ่า ขับรถมาตั้งแต่เมืองแอดเนาะ มาฮอดพี้ จะมาเบิ่งว่ามีหยังขายมีของกินหยังแหน่ นี่ปิ้งเอ็นบ่เจ้า
โดย
ไม้หนึ่งเท่าใด
มาสามพัน อืม
เอา
เอาจากไหม
เอาห้าไม้
ทำไม ไปอุ่นอยู่เรือนเอา
ปิ้งเอ็น เอ็น เอ็นแท้ๆเลยเนาะนี่เนาะ เอ็น original เลย นี่ อ่า มาเจอร้านปิ้งเอ็นเนาะ เอาไปห้าไม้ แล้วสิมาเอาเด้อ แล้วยังมาเอา
ข้าวเหนียวก็มีเด้อ
โดย อันนี้ปิ้งหูหมูตินี่ ปิ้งเครื่องในหมูเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่ง
เมาเนาะโอ้
บรรยากาศทางด้านในของตลาดของเพิ่น อืม ก็คือคล้ายกันนะ ก็ทั่วๆไป ขายพืชผักอิหยังต่างๆ ขายของผักสด หมากไม้จั่งซี้ คือคือกันทั่วไปนั่นเอง ก็สมกับเมืองของเพิ่นเนาะ เมืองของเพิ่นก็บ่ได้เป็นเมืองใหญ่เด้ทุกคนสำหรับ อ่า เมืองหัวเมืองนี่ เส้นทาง ก็คือจะต่อจากเมืองหัวเมืองไปก็จะแม่นเป็นเมืองเฮียมนั่นเองเนาะ ที่ข้าพเจ้ามาแวะอยู่ในมื้อนี้ มาพักอยู่นี่ก่อนเพราะว่าบ่ไหวเนาะ เมื่อยแรงขับรถเนาะมาตั้งแต่เมืองแอดนั่นเอง เส้นทางหลายกิโลเติบเนาะ ก็เข้ามา เข้ามาย่างเลาะตลาดพอดีกายมา ปลานิลเป็นปลานิลแช่แข็งไงเนาะ หมากเกี้ยง พืชผักอิหยังต่างๆ อ่ะ ย่างผิดหอมได้ดีนะ เข้ามาทางหอมทางด้านหลังขายของเพิ่น ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน น้อยๆเนาะตลาดของเพิ่นก็ได้ ทางด้านหลังก็จะเป็นด้านข้างก็จะเป็นเรือนของประชาชนเนาะ ทางด้านหลังก็คือกัน บรรยากาศโดยรวม เดี๋ยวมื้ออื่นตอนเช้าเนาะจะพาทุกคนมาเลาะเบิ่งในเทศบาลเมืองของเพิ่นนี่ว่าเป็นแนวใด ก็ถือได้ว่าอากาศบ่เย็นหนาวหลายแล้วเนาะในมื้อนี้ อากาศก็อยู่ที่ยี่สิบสององศา แต่ก็พอเย็นๆเนี่ยเพราะว่าบ่คือกันกับอยู่ที่ซำเหนือเนาะ นี่บรรยากาศทางด้านหลังของตลาดเพิ่น ก็จะเป็นเรือนชานของประชาชน ก็ถือว่า โอ้ มีแต่เรือนหลังงามๆเนาะ หลังจากที่ข้าพเจ้าเข้ามาในแล้วได้ย่างไปน้อยหนึ่งเนาะ แถวในๆหน่อยหนึ่ง ก็เห็นได้ว่าเรือนชานก็มีแต่หลังใหม่ๆงามๆ เป็นเมืองก็น้อยเนาะ แต่ว่าเป็นเมืองที่อบอุ่น เข้ามาแล้วก็ได้เนาะ เออ พืชผักของเพิ่น ถือว่านานค่ำได้นี่ทุกคน เกือบว่าหกโมงแล้ว แต่ยังบ่ทันได้ค่ำอยู่เนาะ นี่ผู้คนเพิ่นก็ยังขายเครื่องขายของขายพืชผักต่างๆ อ๋อ มื้อนี้เลขออก เพราะว่ามื้ออั่นงวดแล้วนี่ ฝันเห็น อ่า ข้าพเจ้าฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะ อันนี้ประตูโค้งเข้าเมืองเพิ่น เดี๋ยวสิบอกน้องสาวมันซูมให้ งวดแล้วนี่มันออกอ่ะ ได้หยังเกาะงวดแล้วนี่
จัก บ่รู้
เบิ่งคืนให้แหน่ เพราะว่าอั่นฝันสิดอกแล้วอยากให้ซูมเลขเก่าให้แหน่ ออกแม่นเลขเต่าบ่
เบิ่งแป๊บหนึ่ง บ่เห็นนะ
ขายหกโตนำก่อนต่อ
อา
แม่นบ่
ตอนนั้นมันออกเลขสิ่ง
เลขสิง อ่า ซูมโตเก่าให้แหน่ เอาสิบพัน เอาหกโต ซูมแปดห้าโตเก่านั่นแหละ
แปดห้า เอาเลขหกตัว
แม่น
พิมพ์บิลเลย
หึ
พิมพ์บิลเลยเหรอ
แม่นล่ะพิมพ์บิมเลย
เอ้า อ้าว
ฮะ เจียเบิด
อื้อหือ โอ้เจียอยู่นี่ ถือว่าเจียมหมด เอ้า พิมพ์ผิดทางอีก
เอ้า
โอ้
ใจ
หมู่ก็บ่อยู่บัดนี้ <laughs> แล้วบ่แม่นคนขายวะ
อ๋อ
มุกเช็ดให้กูก่อน
เอาคนคนขายเป็นคนนึงต่างหากอีก
ค่ะบ่ใส่ก็ใส่ผิดทางอีกเด้อเมื่อกี้ นั่นล่ะเขาเอิ้นว่าอีโง่ เอ้า <laughs> ด่าเฉยโอ้ตายตายแบบนี้ เออ
สิบสอง สิบสอง
ขอบใจให้ได้ให้มา
จ้า ให้ถูกเด้อ <laughs> ขายจั่งใดเจ้า เอากับหนึ่ง
บอก ใช่ ใช่ไหมมาคำแต่ใช่ไหม
ย่างมาแป๊บหนึ่งค่ำแล้วเนาะทุกคนเนาะ อากาศตะเว็นก็ตกดิน แต่อากาศก็พอเย็นๆพอดีอยู่อยู่ ก็บ่หนาวเท่าอยู่กับซำเหนือนะอยู่นี่ อากาศพอดีอยู่ เป็นบรรยากาศยามค่ายแลงเด้อทุกท่าน อยู่ที่เมืองหัวเมืองนั่นเอง
ใช่ไหมบ่
อ้าว ปิ้งเอ็นบาดนี้เนาะ มาท่าปิ้งเอ็น อาทิตย์ที่ผ่านมาอยู่พี่หนาวบ่
หนาว หนาวสุด ไอ้หนาวยังไข้ได้สองสามมื้อเนี่ย
สวนอันตัวที่ว่า อ่า หินนั้นตั้งหั้นไปไกลบ่จากเทศบาลเมือง
อิหยังเกาะ
หินตั้งหั้นน่ะ
หินตะก็บ่ไกลเดะ ออกไปทางบ้านแวกเลย
เอาผ่านวังแวง
อืม
ออกไปนอกพู้นแม่นบ่
อือ ลงทางอันนาตอก
ลงไปพู้น
อืม
ประมาณจักหลัก
โอ้ เนาะ ข้อยเพิ่นบ่รู้มื้อ
อืม
บ่รู้ว่าจักหลักหั้นนะ แต่ว่าบ่ไกล
บ่ไกล ถ้าออกไปนี่ออกไปไส
ออกไปก็บ่ฮอดชั่วโมงดอกเมืองหินตั้ง
บ่ คันคันไปเส้นทางเส้นนี้ออกไปสุดอยู่ไสเส้นทางเส้นนี้ เส้นทางเส้นนี้ซอดไส
ตัวนี้
โดย
โอ้ ไปก็ทางหัวเชียงไป โอ้ ไปทางลานเสียงก็ได้ทางนี้ มันหลายทางไป
อืม
เขาลัดไปเชียงขวางก็ได้ไปทางนี้
ทางเส้นนี้บ่ยากบ่ คันไปเชียงขวางทางเส้นนี้ยากแม่นบ่
ยาก ยาก ยาก
อ๋อ
คุณคุยแรง เป็นขุมแรง แต่ว่าทางนี้ใกล้กว่า
จัก
แต่ว่ามันยาก
ยาก
<laughs> ยากอ่ะ เสี่ยงตอนนี้น่ะเสี่ยง
อืม คนบ่ค่อยเที่ยวบ่แถวนี้
แม่น
เขาเราเอ้ยเมื่อกี้สามไม้
อา
เก้าพันสามเอ๊ะก็ละนำหาลูกกันเอาเถอะว่าแล้วเอ้ย
อ่ามาแวะซื้อปิ้งเอ็นอยู่ที่เมืองหัวเมืองเนาะ
เอ๊ะเรามีเบอร์โทรกัน ทำทำเหมือนกันกับปู่เก่าคำก็ได้ตุ๊กตาอยู่แต่ในตรงแม่เขากินซวยกันยังเต็มอันเนี้ย
ร้านขายของกิน ร้านขายข้าวเนาะ อยู่
ลูกกันไปลิน
อยู่ใจกลาง <laughs> ของเทศบาลคืออยู่ตัวเมืองเลย อันนี้จะเป็นปิ้งหมู มี อั่น สถานที่ใดเป็นตาลิ้นเป็นตาเที่ยวบ่อยู่เมืองเรานี่
เมืองนี่มีแต่เมืองตั้งนะเนาะกับซำเหนือกับบ่อน้ำร้อนไปพู้นไปทางพู้น
บ่อน้ำร้อนหั้นออกไปพู้นหวา
พู้นไกล
บ่อน้ำร้อนมัน
ซำแอดพู้น
มัน มันขึ้นกับเมือง
ไกลซำเหนือไปพู้น
อ๋อ
ไกลซำเหนือไปอันนั้นไกล
มันต้องได้
ไปสนามบิน
เข้าไปทาง อั่น เทศบาลพู้นเนาะ
แม่นเข้าไปในตัวแขวงซะปัจจุบันไปในแขวงพู้นแหละ
มา อั่น เมืองนี้ไปค้นหา อั่น อยู่ใน Google Map คำว่า พิมพ์คำว่าเมืองหัวเมืองมันบ่ขึ้นน่ะ มันขึ้นว่าเมืองเปิ้น
แน่
ชื่อเดิมแม่นบ่เมืองเปิ้นเราอะ
เมืองเปิ้นแหละไปทางพู้น
ทางพู้นแม่นบ่ อ๋อ
คันจะไปลิ้นห้างหรือว่าไปกินลมชมวิวก็อยู่กับเมืองเปิ้นมันมีห้าง
อ๋ออัน อันนี้เมืองหัวเมืองต่างหากอีกเมืองเปิ้นต่างหากอีก
เมืองเมืองต่างหากเมืองเปิ้นทางขี่รถไปแป๊บเดียวเมืองเปิ้นออกไปมันเจ้ามาแต่ไส
อ๋อ มาแต่เวียง
น่ะมาเฮ็ดเวียกว่ะ
แม่นล่ะ ว่าเราจะ เราจะบ่ได้เสียบไว้เนาะ มีแต่ว่าคนต้องการมาซื้อจึงเสียบเอาตามหลังแม่นบ่
แล้วก็
บ่ปิ้งเอ็นนี่หมายความว่ามีแต่ว่าเขาเจ้าต้องการซื้อจึงมาเสียบเอาแม่นบ่ อ๋อ บ่ได้เสียบปะไว้
แม่นมัน มันบ่ทัน
อ๋อ
เราเสียบไว้เราเสียบไว้แล้วมันมิดแล้วเราได้เสียบใหม่เพราะว่าเราขายหมดแล้วเลยเสียบทิ้ง
นี่แหละมันจึง อั่น ร้อนร้อนสดสดเลย
อืมเสียบไว้มันบ่มันคักกินบ่แซ่บแต่เรากินก็ยังบ่มัก
แม่นล่ะ มันเป็นไข้เนาะ คันว่าเสียบปะไว้ อั่น อุ่น มาลองชิมปิ้งเอ็นอยู่ อั่น หัวเมือง <laughs> ไปหลายหลายพื้นที่กินหลายหลายรูปแบบ กินหลายหลายอย่าง
อืมแม่นแม่นกินแล้ว มาคือกันบ่ คือว่าแล้วนี่ก็ไทยสะหวันนะเขตอันนี้
อ๋อ เอื้อยมาแต่สวรรค์พู้นบ่
แม่น
มาอยู่พี้โดนละ
ได้หกปีแล้วนะ ปี
มาสร้างครอบครัวอยู่พี้ติ
แม่น
อืม
สร้างครอบครัวอยู่ที่ แต่รสชาติมันก็ <laughs> คือบ้านเฮานั่นแหละ
อืม
<laughs> รสชาติมันแนวอยู่แนวกินอยู่คือบ้านเฮานั่นแหละ แตกต่างมีแต่ปิ้งปูปิ้งปลาแล้วใส่หมักแคนซั่นน่ะ
อืม
เอาหยังเด้ เอาจีบ่
มีสี่ มีสี่สี่สัตว์
ซินจีอันนี้กับปิ้งหูหมู ปิ้งหน้ากากแล้วก็ปิ้งไส้อ่อน เออ ปิ้งซิน โอ้ยเพิ่นไปนำหาลูกเพิ่น สุดหนึ่งวะเด้อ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 หนึ่งเด้อ เอาซินจีให้เพิ่นก่อน เอาไปใส่อ๋อ
เอาเข้าสิบพันเด้อเอื้อย
โดยโดย นางพาแม่
ทำเมื่อแล้วคำแล้ว
อย่าพาเมื่อเอ้ยนางพาเพิ่นนึง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาซินจีให้เพิ่นก่อน เจ้าว่าพาไปใส่มาหัวมาค่ะ
แค่ขึ้นขึ้นไปส่งเพื่อนเมื่อเขานะ
โอ้ย
อยู่เอาเก็บ
เอาละว่านุ่งเสื้อแขนสั้น
แม่เสือเหยื่ออยู่ตรงเบาะรถเขาไง
โอ้ใครเหิมน่ะเย็นเย็น ตัวเองน่ะใส่เสื้อความอยู่ ไปไป ไปใครเสื้อให้เล่านะ เย็นเย็นปะนั่น นุ่งเมื่อน้ำทางอ๋อเนาะเอ๋เดี๋ยวตู้พอได้ตู้เอาลูกก็เหรอ แม่แม่เดี๋ยวสิตัดให้ก่อน แถวนี้ก็ไปสอกลูกเห็นอยู่บ่เด้ ปิ้งไก่
ค่ำลงแล้วเนาะ เออ แป๊บเดียวเนาะบัดมาในค่ำ แต่ว่าก็ยังเห็น แต่ว่าเป็น อ่า เมืองที่ เห็นพระอาทิตย์ เห็นขี้ ขี้เว็น อั่น ตะเว็นที่ทุกคน ค่ำส่ำนี้ก็ยังเห็นขี้ตะเว็นอยู่ แต่ว่า มาอยู่หัวพันนี่ผ่านมาสอง อ่า อาทิตย์เนาะ หากะเห็นว่ามันค่ำแล้วก็ยังมีแสงตะเว็นอยู่ ก็คือมาอยู่ที่เมืองหัวเมืองนี่แหละเนาะ อืม ข้าพเจ้าเข้าใจผิดเนาะว่า เมืองเปิ้นหั้นเป็นชื่อเก่าของเมืองหัวเมืองเนาะ มันบ่แม่นเนาะ เพิ่นว่ามันคนละเมืองกัน เมืองเปิ้นน่ะหยับไป อั่น อีกว่าซั้น กายเมืองหัวเมืองนี้ไป เอ้า แต่ว่าค้นหาอยู่ใน Google Maps บ่ขึ้นเนาะ เมืองหัวเมือง หรือว่าเป็นนำโทรศัพท์ของข้าพเจ้าบ่ เป็นหรือว่าเป็นนำเวอร์ชันของ อ่า Google Maps บ่เนาะ อ่า ถาม บรรยากาศ เมืองเพิ่นจะเป็นเมืองน้อยน้อยเนาะ แต่ก็อบอุ่น ผู้คนก็จับจ่ายใช้สอยกัน เรื่องอาหารอยู่การกิน เรื่องอำนวยความสะดวกก็ถือว่าระดับหนึ่งอยู่ที่เมืองของเพิ่นนี่ก็ได้ ຄ່ຳແລ້ວເນາະ ມາຫາເອົາ ຫາເອົາປີ້ງ ປີ້ງນີ້ ໂອ້ ໃໝ່ແລ້ວ ແມ່ຄ້າ แม่ค้าขาไปขายเครื่องเนาะ เอา ขอเป็น เอา ใหม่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 แล้วเอ้ย ปิ้งเจ้าใหม่แล้ว เอ้ย ปิ้งเจ้าใหม่แล้ว เราค้า เราค้าไปขายเครื่องอยู่เนาะ เอาข่อยปิ้งเอง
แล้ว
ไม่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 
เย็นบอกอันนี้ก็
ก็รู้สึกแบบเป็นประมาณนี้เนาะ มันจะเป็นมันๆหน่อยๆหนึ่งทุกคน แล้วก็จะเป็นเป็นเอือบจะมีแบบมีหมักเผ็ดในกิมจิในหน่อยๆแบบนั้นเนาะ มันจะแบบแซ่บๆนะ เฮ็ดประมาณนี้
กำลังเน่าเลยเนาะ
อ่าเอาแม่ค้าบ่อยู่ ปิ้งเอาเองเลยได้เนาะบัดนี้เนาะ เอาเอาแม่ค้าค้าไปขายเครื่องอยู่ นี่ทุกคนลองมึงเนาะ ถ้าว่าเราไปหลายๆพื้นที่หลายๆท้องถิ่น ลองเอาหลายอย่างลองเบิ่ง
แม่อยู่อันลูกมากกับเพื่อนมันเทศนครคำลินอยู่เท่านั้น
ใหม่แล้วใหม่แล้วเอื้อย ปีเอ็นเจ้าใหม่แล้ว ค่ะแม่ค้าพี่เอ็นเจ้าไม่ พี่เอ็นเจ้าไม่แม่ค้า
ว้าแต่ปีนให้เนาะ
ใหม่แล้ว <laughs> ใหม่แล้ว
ขอบใจขอบใจเบิ่งซอยกัน
<laughs> มันมันหอมหอมทุกคน มีกลิ่นหอมหอมเนาะ กินเครื่องอันอันนั้นเพิ่น เครื่องเทศเครื่องอันนั้นเพิ่นเนาะหอมหอม
อยู่ไส ลูกลา ลูกไปใส่มา อินแล้วไกล เนี่ยเราจะเป็นเห็นวี่อ่ะ จะไปใกล้แล้วไหมไม่คิดฮอดโอ้
เขา ขึ้นมือเขา เขาว่าน่ะ อาหารขึ้นหมูนี่ขึ้นเขา
เฮ็ดซ้ำสิให้เฮาเข้าสุดสี่สิบ เฮ็ดซ้ำสิให้เด้อเด้อ มันขี้แบ้วดอกบ่อาย มันขี้แบ้วซื่อๆมันบ่เอาดอก เอาหาใหม่เนาะ
แม่นละข้าวสิบพัน
เอ้ยแซ่บให้
อ้วนเท่านั้นมาเลย
ขอเอาซ้อนเงินเลย ทอนเจ็ดสิบ
<laughs>
เมื่อแล้วไหน ตัวก็ไปน้ำเดียวไปเดินบ้านนี่นั่น
เย็นเย็น
สองคนนี่ถ้าบินมาเลย
ไปเดินบ้าน เริ่มแล้วเนาะไกลไปไกลไปเอาแจวเพียด้วยแจวสมหวัง
เอาเจ้าเพี้ย
ไกลไปไกลไปแล้ว
นี่อ่ะทุกคนอันนี้ร้านขายเครื่องของเพิ่นก็อยู่ในนี่แหละ มันจะมีให้เราเลือกเนาะก็คือ เราก็ต้องกินกับแจ่วเพี้ยแหละเนาะมันจึงจะเข้ากันนี่
ประมาณ บอกให้อ้ายเจ้าใครเอาเสือให้เอื้อยนะก็เลยอีดูเอื้อยอ่ะ เออก่อนอ้ายไม่ต้องล้างก็ได้แล้ว พอเอาเข้ามาเลยสิ
ไอ้เดี๋ยวเอามากันเดี๋ยว
ใจ เอาไอ้ความให้มันยกเขา ไม่สามพัน
สามห้าพันได้
ก็ได้ เป็นสามพัน ก็เขาแม่สิบพัน ได้แม่จกเองเขานะ
โดย
เข่าบ่ได้ห่อนแล้วได
เอาโดยว่าเพียงได้ได้ จึงเอ็นใหญ่ เพิ่นบอกว่ากินข้าวเย็นเอ็นใหญ่ ได้ ได้เพื่อน
แพ็คผัดยามันจืดแล้วมันกินเพราะว่ามันเด็ด
โอเคขอบใจ
ขอบใจ
ไปกลับงานพักกันนะทุกคนบัดนี้ไปกินข้าวแล้วก็ นอนพักผ่อนค่ำแล้ว พอดีงามนะทุกคนตะเวนค่ำแล้ว ก็คือสิไปประมาณนี้นะทุกคนลักษณะของ ตัวเมืองของเพิ่น